ที่ออกหัวครับผม อันนี้เป็นก้อยตลอดครับ ตลอดครับแบบนี้ตลอดครับฟุตบอลเราเป็นอย่างนี้ครับผม ฝั่งซ้ายมือคือก้อย ตบหัวครับแบบนี้ตรวจสอบครับ ฝั่งขวาเป็นก้อยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว
เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ อ้าวเหลี่ยมนี้
เปิดดีครับ
ข้ามฟรีก่อนนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ต้องแก้ไขใหม่ครับ
การเปลี่ยนตัวครับ 0-0 ดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟ 0-0
เอาละครับ เป็นเหลี่ยมแรกข้ามฟรีนะครับ หมด กับศรรามครับ
ได้แต้ม เราได้แต้มครับ 1-0
นิกศรรามขึ้นนำ1แต้มครับ1-0อิฟลั่นไปครับศรรามเปิดไปหลัง เอาแล้วแก้ไขได้ดี
เปิดดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 0-1
0-1ครับชงเสิร์ฟไปศรรามเปิด ทำยังไงครับกระโดดเฮ้ย
เสิร์ฟเสียครับเข้าแต้ม
เอาแล้วได้แต้มแล้ว
ได้แต้มครับ 1-1
1เท่ากันครับแต่ตัดเข้าไปเจ้านิก ไล่เข้ามาศรรามแก้ไขยังไงเขียว ตรงหลังเท้าโรยเข้าไป อิฟสั้นแล้ว ขึ้นนำแล้ว
เฮ้แอเบอร์ เสิร์ฟแล้ว ยีบละเอียดนะยีบละเอียดนะ เล่นละเอียดนะอย่าโฉงทางนะ
เอาละครับพลิกไปพลิกมาครับตอนนี้ครับต้นเกมตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ2-1ครับธงเสิร์ฟ หยอดไปที่ศรรามเปิด นิกโรยมาศรราม เขียวมาครับ
ละเอียดรีบละเอียดละเอียดนะเนี่ยละเอียดนะ
พี่หลังยกให้ผม <laughs> ไม่ได้ครับตอนนี้ครับเข่าหลุด โทษที เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เดี๋ยวนะ ตะกร้อโดน 3-1ครับ เสิร์ฟจิกเข้ากลางไปนิกไล่เข้ามาศรรามน่าจะครึ่งรอบเอา เตะอัดหน้าตัวเองครับสำหรับศรราม หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ สำหรับศรีนครินทร์64ครับ4-1ครับโรยหลังศรรามเปิดหัว นิกโรยมาศรรามเขียวติดแล้วครับ โอห่างครับเจ้าธงยกอะไรแก้ไขไปเอาใหม่ครับตั้งลำใหม่ศรราม ล้นโอ้โห ล็อกแต้มไว้ได้ครับสำหรับศรรามครับ1-4ครับ นิกเสิร์ฟมาหาหมวดอิฟเปิดหัว ธงโรยขึ้นไปล้น เอาศรรามทำโทษ เอาแล้วครับขยับมาหนึ่งแต้มครับ เป็น2-4ครับ ทางไหนต่อวะเนี่ย เอาแล้วครับเริ่มมันแล้ว2-4ครับ โอ้โหยกไม่เข้าเตะแก้ไขไปติดเกี่ยว ศรรามว่ายังไง ของมาเจ้าธง เอา ครับ ได้แรกครับได้แรกครับ
ผู้ใด
4-2ครับ แทงไปหาตัวยก โรยขึ้นมาไปไหนศรรามทันไหมไม่ทันครับ
ศรรามไปเดินแบบมาไม่มีเรียงเตะ
ศรีนครินทร์ครับหนีห่างออกไปอีก1แต้มครับ
หมดแล้ว
5-2ครับ ตัดยอดเป็นศรรามเล่นเองครับตีหัวหมดอิฟไม่ทันครับ
ไม่รู้ว่าแพ้เขาบอกแล้วไม่กลับบ้านอ่ะต้องกลับบ้านอ่ะ
2-5ครับ
หายเลย ว่าผู้ใด กองเชียร์6-4เอาไปผ่าปากไปดิ
6-4เอาไปผ่าปาก
เอา 6-4ไปเสียปากกันดิ
3-2ต่อเลย
เอาตัวไหนต่อ ไอ้ต่อมันจะโดนแล้ว
โอ้เสิร์ฟออกครับ
อะไรไม่มีจินตนาการเลยอ่ะ
อะไร ลูกทำเขายังไม่นั่นเลย
ก็เสิร์ฟยาวๆเนี่ยศรรามก็ไม่มีลูกทำอยู่แล้ว ดึงไหนอ่ะขานอกเขาหมดเกลี้ยงแล้ว
หมดอิฟเปิดหัวแต่ธงขึ้นไปซ้อน หมดอิฟแตะยอดเอาละ
มาครั้งแรกแพ้แต่ขนาดสิงโตต้อนรับแขกสู้สิงโตไม่ได้ นี่หมดนี้ แพ้ สิ
5-2ครับ เอาละเปิดไม่ออกครับสำหรับศรรามเล่นเองตีหัวอิฟเปิดหัวได้ธงโรยขึ้นไป
ฉีกซ้ายฉีกขวา ฉีกซ้ายฉีกขวาหายหมดละ
น้ำลายมันกระเด็นนะมันเชื้อโรคไม่คุ้ม ไป เขียวมาแก้ไขได้ดีครับสำหรับศรราม
5-4 รอง เอาไหนต่อ มาเท่าไหร่ครับจะลอง
2-6ครับเสิร์ฟไล่ซ้ายมา ก็ออกครับ 6-2ครับเสิร์ฟหยอดไปศรรามเปิดไม่ออกอีกแล้วครับ ตีข้ามหัวมาครับ
เขามาทั้งหมด
รองเท้าก็ล้างให้100น่ะ
2-6ครับตัดหน้าขวามา
ช้าไม่มีปัญหา เรียบร้อย
ทีมงานมีเสียงนะครับสำหรับทีมงาน6-4นะครับ แต้มนำห่างอยู่4แต้มครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่6-2ครับ
เนี่ย ตัว เขากลับแล้วเหรอ ตัวเมียมาก็ต้องแล้ว
6-2ครับ แทงเข้ากลางไปศรรามเปิดหัว นิกยกมาศรรามครึ่งรอบกรรมการนึกเหลี่ยมอยู่ ยังทำแต้มไม่ได้ครับสำหรับศรีนครินทร์ครับเปลี่ยนทรงครับ
เปลี่ยน
2-6ครับ เปิดมาหาหมวดอิฟเปิดหัว ธงโรยขึ้นไป ศรรามตีหยอดเลยครับ ไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับศรราม
สามลองสามลอง สามลอง
3-6ครับ ตีหัวเบามากครับลูกนี้ศรรามตีหัวหยอด ของตักหลังเท้าหมดอิฟทำไง เตะไม่โดน
สองลองสองลอง สองลองสองลอง
อาวิเตียไป100
สองนะ ตัว สองลองผมลองนะ ออกตัว
4-6
4-6ครับ ยกหลังมาครับหมดอิฟ เอายกห่างเตะไปติดเกี่ยวทันไหมศรราม เกี่ยวมายังติดธง โรยเข้าไปใหม่ หมดอิฟโอ้ไม่ทัน
บอกแล้วไม่จะสู้
เอ้ยลูกนี้ไม่ข้ามเสีย เอาละครับจาก6-2ครับ ไล่มา5-6ครับตอนนี้ อัดแรงเร็วอัดแรงลงอยู่นะเมื่อกี้
นี่ฟังท็อปลังมานี่ครับท็อปลัง ท็อปลัง
เอาละครับเราสัมรักษาแล้วครับขานอกครับ
เราได้แต้มครับ 5-6
5-6ครับศรีนครินทร์นำอยู่แต้มเดียวครับธง โอ้ไอ้ธงเอาศรรามเปิดไม่ออกไล่เอง แปรข้ามมาออกโอ้ เอาแล้วครับกลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับศรีนครินทร์64
เปิดเป็นครับ
อย่าเสียงดังครับ64อย่าเสียงดังครับ
6-5
6-5ครับเสิร์ฟ อะไรเสิร์ฟอะไรนี่ ศรราม โอ้ แย่งกันเก็บครับลูกนี้ เสิร์ฟมันยากๆหน่อยเฮ้ยโถงเสิร์ฟอะไรมาวะ
ออกตัวแล้ว
ก็เปลี่ยนทรงครับ
โรนัลโดอย่าบังหน้าเฟรมนะครับโรนัลโดนะครับ
5-6
5-6ครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าธงไม่ทำงานแล้วครับลูกเสิร์ฟเริ่มอ่อนแอแล้วครับ
ยกยากพี่เปิดกันมันต้องวิ่งมาเตะยกยากพี่ มันยกเล่นยาก
6-5ครับ ติดเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ได้แต้มไหมศรีนครินทร์64เตะโอ้เตะไม่โดนโอ้โห เตะเหลี่ยมครับลูกนี้เตะเหลี่ยมโอ้โห
โอ้โหมัน
เอาได้แต้มเฉยครับสำหรับศรีนครินทร์64
เตะละสานี่ มันก็แม่นนี่เตะละสานี่เตะเร็วดิ
เอา7-5ครับ โรยไปไม้ตัดยอด
ไม่ไปหยอดมัน
ศรราม โอ้โห
ปัญหาคือแม่เนี้ยแรกเกินไป หยอดเขาทำไม ไปโรยหลังไปเนี่ย
เอาใหม่ครับตั้งหลักใหม่ครับ
มันเปิดหัวได้ไม่ออกมันต้องวิ่งมาเตะจริงๆ
5-7ครับตัดหยอดมาหน้าขวา ธงยังโรยได้ หล้นครับเอา ครับไล่ออกมาอีกหนึ่งแต้มครับ6-7ครับ ตัดมาใหม่ครับหมวดเปิดไม่ออก โอ้ยแต่ครับหมวด
ไม่ได้เหลี่ยมเดียวก็ใส่เหลี่ยมเดียวเลยระวังเลย ที่เดิมที่เดิมที่มึงระวังที่เดิม
7เท่ากันแล้วครับตอนนี้ ใครจะหลุดครับ ใครจะดีกว่ากันเตะฉีกไปครับโอ้โหไม่ทันแล้วครับลูกนี้ ทักทายพี่หนุ่มด้วยนะครับพี่หนุ่มสารคามครับเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้แต้มมาเสมอกันแล้วนะครับศรีนครินทร์64นะครับฝั่งโน้นเป็นศรรามครับคู่เฉพาะกิจนะครับกับเจ้านิกนะครับ7เท่ากันครับ เปิดลงหลังไปศรราม วิ่งเข้ามา ยังล็อกไว้ได้ครับสำหรับศรรามครับ7เท่ากันครับตัดมาที่เดิม ธง โรยได้ครับ เอาติดเกี่ยวทันไหม ศรราม โดนขู่แล้วครับสำหรับศรีนครินทร์64ตอนนี้ขึ้นนำไป1แต้มครับสำหรับนิกศรรามครับ
รวยดิ ฝั่งนู้นชนะรวยดิ
เลยเล่นฝั่งนี้
รวยนี่รวยสินสิ
โอ้ย5-7
8-7ครับตัดที่เดิมครับหมดอิฟมาธง ยกเข้าไหมยังได้เตะเข้าไป
เปิดก่อน
ทำไมไม่มาเสิร์ฟนี่วะ จะโยงจะแทงก็เข้าไป
เปลี่ยนขายังไงพี่บอกจะมาเปลี่ยนขา
นี่แหละพี่เหลี่ยมเดียวพี่
โอ้
นานไม่ได้พี่ก็ยิงเลยก็เปิดสาย
เลย เตะช้าๆ
ดูโค้ชหลังนะครับโค้ชหลังนะครับ
ไปก็ตายแล้ว
โค้ชหลังครับโค้ชหลังติวใหญ่เลยครับตอนนี้แต้มตามครับโค้ชหลัง 6-4 ครับ หัวร้อนแล้วครับโค้ชหลังหัวร้อน
กลับเข้ามาสู่เกมครับ7-8ครับศรีนครินทร์ตามอยู่ครับ แทงเข้าไปเปิดหัว โอ้ขึ้นมาตีหัว โอ้โห ตะกร้อครับไม่เป็นใจครับตะกร้อ
เอ้ยบ่เป็นผัวกูเด้อเอ้ยว่าบ่เป็นผัวกูเด้อ โอ้ยบ่เกี่ยวเด้อ ตัวเราเด้อ
ก็เปลี่ยนส่งครับ
54ไป400ไป โย54ต่อไป จ่าย54ต่อฮะ
8-7 เดี๋ยวเปลี่ยนส่ง
บ่เกี่ยวเด้อ
ก็เปลี่ยนส่งครับ 7-8
ตายเดียว มันหยอดบ่ได้มันใส่คืนแล้วมา
เขียวมาติดเกี่ยวแล้วครับเอาครับได้แต้มไหม หมวดเอฟ เอาตีเสมอได้แล้วครับ ถามเลยผมแลกข้ามเอาป่ะ มันไม่ได้ครับผมเข่าหลุดอยู่ครับเตะตะกร้อไม่ได้เลยครับ
เราได้แต้มครับ
เข้าเดือนที่4แล้วครับ
8-8
8เท่ากันครับ ศรรามโอ้โหโอ้ย
อยากให้มันเกิดแบบไหนก็บอกฝั่งตรงข้าม อยากให้มันอยู่หลังก็บอกให้มัน
เราเปลี่ยนส่งครับ 8
8เท่ากันครับ สูสีคู่ขี้ ธง
ผัวผู้ใด ผัวผู้ใด
เราเปลี่ยนส่งครับ 8-8
8เท่ากันครับ แทงไปเอาหัวศรราม
ดีครับ เปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ 8-8
เอายังติดเกี่ยวครับลูกนี้ดันเข้าไป โอ้ไม่ข้ามวะลูกนี้
มันเซ็ง เฮ้ย เตะทีนี้ได้ไงลูกนี้
เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาครับ
พลิกเป็นปิ้งปลาเลยครับลูก
เตะช้าๆเตะมันโดนลูกดิไม่แม่นลูกเลยดิ ไม่ต้องไปรีบแค่นี้แหละเตะหยอดก็ได้อะไรก็ได้เป็นแต้มหมดเลย
คู่ขี้สูสีครับคู่นี้
ข้ามไปก่อน คนให้ดังครับผม คอยบุกเกียวเด้อ
ก็ได้แต้มครับ
หาคนยกให้ผมก็ได้
9
ทักไปที่ชิดเลยก็ได้ชิดภูพาน เพราะว่าเขาเป็นโปรโมเตอร์อยู่ครับ เดี๋ยวจับ คู่ให้สูสี อ้าวติดเกี่ยว กรรมการไม่ขานครับลูกนี้เล่นต่อไปครับ
ลูกว่ามันเสียหรือเปล่า ว่ามันเสียยัง เสียแล้ว ก็โดนเสื้อไอ้เหนียนอยู่ ก็มันเสียแล้ว
Challenge หน่อยครับ challenge หน่อย challenge challenge
เฮ้ยฟังกรรมการ
challenge ดิ
เกี่ยวเด้อ
ฟังกรรมการฟังกรรมการ
เจ๊ดิใครต้องยอมเลยคอย
ขอ challenge หน่อยมันเสีย
ได้
โอ้ย ไม่ให้ challenge นะไม่ให้ challenge โอเคโอเคไป
เอาครับอยู่ที่ดุลพินิจกรรมการครับ
ไม่ให้ challenge เออเรียกมาคุยมันเสียนะ
ไม่เตะไปมันไม่บอกมันเตะไม่ต้องเลย
เรียกนักกีฬามาคุย
เดี๋ยวมันจะคุมอารมณ์ไม่อยู่
เตะไม่เป็นไร เตะไปเตะไปเตะไป เตะไปเตะไป เตะไปเตะไป
เอาตามกรรมการนะครับ
ไม่เป็นไร
นักกีฬามีสิทธิ์ประท้วงนะครับ แต่ว่ากรรมการตัดสินไปแล้วครับ
ตัวออกนะครับ สิงโตนะครับ
ศรรามนิกขึ้นนำไปครับ10-8นะครับตอนนี้
สิงโต แล้วก็ตัวออก สิงโตได้แต้มครับ 10-8
10-8ครับ อ้าวเล่นเองครับ เรียบร้อยดีครับตอนนี้ แต้มเดียวเกมครับ แล้วก็ต้นเกมครับนำมาครับ6-2
ได้แต้มครับ
อยู่เฉยเลย โอ้เรียบร้อย ขึ้นนำมาครับต้นเกมครับเรียบร้อยครับศรีนครินทร์64 12-8ครับ
ไม่เตะต่อเลย หัวแปรต่อเลย
เดี๋ยวเหลือมีอีกหนึ่ง option นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แลกข้ามหัวแปรครับ
หัวแปรต่อเลย ต่อเลยต่อเลยหัวแปรต่อเลยต่อเลยบอกเขาต่อเนี่ย